สาขาช่างออกแบบแม่พิมพ์ฉีดพลาสติก ระดับหนึ่ง หมายถึง ช่างที่มีความรู้ความสามารถในการเขียนแบบแม่พิมพ์ทั้งสองมิติและสามมิติด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป โดยสามารถใส่รายละเอียดและข้อกำหนดในการผลิตลงในแบบได้ครบถ้วนถูกต้องตามหลักการเขียนแบบ บุคคลซึ่งปฏิบัติงานในสาขาช่างออกแบบแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกระดับนี้เรียกว่าช่างออกแบบแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกระดับหนึ่ง โดยมีรายการความสามารถดังนี้ การปฏิบัติงานตามกฎความปลอดภัยในการทำงาน หมายถึง สามารถปฏิบัติงานภายใต้กฎระเบียบทางด้านความปลอดภัยทั้งส่วนบุคคล และตามข้อกำหนดของหน่วยงาน ความปลอดภัยในการทำงานกับเครื่องมือและอุปกรณ์รวมถึงผลกระทบต่ออาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม การเขียนแบบชิ้นส่วนแม่พิมพ์ฉีดพลาสติก หมายถึง การเขียนแบบชิ้นส่วนแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปโดยสามารถใส่รายละเอียดของแบบแม่พิมพ์พร้อมตรวจสอบความสมบูรณ์ของแบบได้ สามารถอ่านแบบภาพประกอบแม่พิมพ์ทั้งสองมิติและสามมิติ และมีความเข้าใจในการกำหนดรายละเอียดต่างๆ ลงในแบบชิ้นส่วนได้ถูกต้องครบถ้วนตามหลักการเขียนแบบ การพิมพ์แบบชิ้นส่วนแม่พิมพ์ฉีดพลาสติก หมายถึงสามารถพิมพ์แบบงานให้ได้ตามขนาดและถูกต้องตามมาตรฐานโดยใช้โปรแกรมเขียนแบบสำเร็จรูป รวมถึงการพับแบบตามวิธีมาตรฐานได้ถูกต้อง โดยในการทดสอบภาคความรู้ของช่างออกแบบแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกระดับหนึ่ง เป็นข้อสอบปรนัยสี่ตัวเลือกจำนวน ห้าสิบ ข้อในเวลาทดสอบ หนึ่ง ชั่วโมง ในการทดสอบภาคความสามารถจะต้องเขียนแบบสั่งผลิตชิ้นส่วนแม่พิมพ์หรือ Detail Drawing โดยต้องกำหนดจุดอ้างอิงในการผลิตกำหนดขนาด พิกัดความคลาดเคลื่อน ทั้งขนาดและรูปทรง พิกัดงานสวม และสัญลักษณ์ต่างๆในแบบให้สมบูรณ์ พร้อมทั้งสั่งพิมพ์แบบในกระดาษ และพับแบบตามมาตรฐานในเวลาการทดสอบ สาม ชั่วโมง